มาพบกันอีกแล้วนะคะกับแอมบาร์บี้ ตอนนี้นะคะก็เราพ่ออยู่กับน้องแอลน้องแอลหันมา ยืนรอพ่อขณะกลับบ้านนานมาก เลิกงานแล้ว มาสายกลับเร็ว <laughs> ไม่ใช่ เราก็เลิกงานกันแล้ววันนี้ฝนตกมากคือแบบว่านะ ต้องแบบว่าเอาร่มไปกินข้าวตอนวันเปียกไปหมดจ้าจะบอกให้ คนก็เดินไปเยอะมากเมื่อกี้เพื่อเคารพธงชาติจะบอกว่าอัดตอนเคารพธงชาติไม่ทันนี่เห็นไหมทหาร
เนี่ยดูยาม
คงจะมองอยู่ว่าทำอะไร
ว่ายามก็
อ๋อยามยามพูดผิด ก็รอพ่อนานมากแล้วดูรถว่าโล่งไหม เราจะไปเดินช้อปปิ้ง Victory Monument กัน ดูสิ โล่งพระเจ้าช่วยกล้วยปิ้ง
โลกมาก
อร่อยมากและหิวด้วยวันนี้เราจะกินอะไรกันดี ฮะกินอะไรกันดี
รถว่างมาก
ไม่รู้ <laughs> มีเงินไม่มีเงินเราแม่เลี้ยงจ้ะ ไฟข้างหลังสวยอะอยากอยู่ตรงนี้นานๆคล้ายๆไอ้ขวดนั่นน่ะชื่ออะไรนะขวดเขียวๆอะ
ได้มาไม่รู้
อะไรนิวนิวอะดิวดิวอะ เอ้ยจำไม่ได้แล้วที่เคยโพสลงไปนะจ๊ะ ดูตึกสูงมาก ดูนะแอมอุ้ยถ่ายตรงเนี้ยดำมาก
ไม่ต้อง
เราต้องแบบว่าเอาแสงนิดนึง ซึ่งมีแสงก็อยู่ข้างบนนี่ เป็นไงสปอตไลท์นะจ๊ะสำหรับวันนี้นะจ๊ะแอมแอมต้องลาไปก่อนนะจ๊ะ
โอ๊ย
กับ ตอนเย็นว่างๆรอพ่อ บ๊ายบาย